มาดูเรื่องของอาการหนูน้อยวัยห้าขวบเท่านั้นครับไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่ปรากฏว่าคุณพ่อต้องไปรับกลับบ้านเลยนะครับเพราะมีอาการชักเกร็งเลยเนื่องจากน้องเนี่ยไปกินสีปากกาเคมีที่เขา
ค่ะ
ครับ
ใช้เขียนไว้บอร์ดเนี่ยแหละ
อืม
ไปนั่งกินตอนไปรับเนี่ยเห็นเลยปากเลอะเลยฮะ
เลอะสีอยู่
อืม
ปากกาเคมีเต็มไปหมดเลยนะครับปรากฏว่าต้องพาน้องเข้า
ครับ
ไอ ซี ยู เลยทีเดียวครับ จากการตรวจสอบเด็กหญิงรายนี้ครับวัยห้าขวบเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับโรงเรียนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ต้องพาเข้าไปรับการรักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลนางรองนะครับซึ่งรักษาตัวมาตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ณขณะนี้อาการน้องตอบสนองบ้างนะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยต้องมัดมือมัดเท้าเอาไว้เพื่อกันน้องสะบัดออกเพราะว่าเด็กจะมีอาการชักเกร็งอยู่ตลอดเวลาเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ อืม
นางสาวสุวรรณาผู้เป็นแม่ครับคุณแม่สุวรรณาบอกว่าเดิมทีเนี่ยน้องป่วยเป็นโรคคุชชิงซินโดรม สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมก็เลยไปสอหามาครับคุชชิงซินโดรมซินโดรมเนี่ยเป็นอาการที่มีภาวะต่างๆที่อาจจะไม่ปกตินะครับเรื่องของมีอาการอ้วนบ้างก้อนไขมันผิวบางหน้าท้องแตกลายแต่ว่าถ้าอีกด้านหนึ่งคืออาการทางอารมณ์ครับจะมีความบกพร่องทางกระบวนการคิดมีความวิตกกังวลซึมเศร้าสับสนแล้วก็อาจจะไม่มีสมาธิอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเนี่ยนะครับนี่คืออาการคุชชิงซินโดรม
อืม ค่ะ
บอกว่าน้องเป็นมาครับแล้วทำให้ณวันนี้น้องยังพูดไม่ได้วันเกิดเหตุเนี่ยคุณพ่อครับสามีไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็บอกว่ามีสีเปื้อนทั่วใบหน้าริมฝีปากแล้วก็ลิ้น
ค่ะ
ตัวคุณพ่อเองก็รีบพาไปทำความสะอาดครับซึ่งคุณครูเนี่ยไม่ได้แจ้งอะไรเลยนะครับ
อืม
พอพาน้องทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยพากลับบ้านตกกลางคืนวันนั้นแหละครับ
ค่ะ
น้องอาเจียนอย่างหนักมีไข้ขึ้นมาเลยต้องหยุดเรียนนะครับแต่ว่าอาการเฝ้าดูอยู่ที่บ้านไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลลำปลายมาศครับ
อืม
เมื่อหมอซักประวัติก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนางรองเพราะอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ค่ะ
หมอนำตัวน้องวัยห้าขวบคนนี้เข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันทีนะครับและจากนั้นก็ให้ยานอนหลับเพราะมีอาการชักเกร็ง มัดข้อมือข้อเท้าเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดอาการรู้สึกตัวมาชักเกร็งเนี่ย
ค่ะ
น้องจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
อืม ก็คือจะชักเกร็งทุกครั้งที่รู้สึกตัว
นะครับ ใช่ครับ
อืม
แต่อาการอื่นก็คือบอกวันต่อวันไปค่ะแต่ไข้ลดลงแล้ว
แล้วแล้วแล้วอาการข้างในเป็นยังไงบ้างหมายถึงปอดหรืออะไรเป็นยังไง
ปอดก็ยังหมอปอดหมอบอกว่าหมอบอกยังไม่ได้ แต่เลือดออกที่กระเพาะอาหารน่ะตอนนี้หยุดแล้ว ก็อยากบอกว่า ขอให้เคสลูกหนูเป็นคนสุดท้ายอย่าให้เกิดกับลูกคนอื่นอีกค่ะ
อยากให้โรงเรียนดูแลดีๆกว่านี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนมาเยี่ยมหรือยังคะ
ยังค่ะ
คุณแม่กังวลมากเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็น้ำเสียงค่อนข้างเศร้า
คือเข้าใจเลยอะคนที่
อืม
เออ
เป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ จะเข้าใจเลยห้าขวบนี้ยังเล็กมากนะครับ
ค่ะ
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ
แล้วน้อง อาการมันหนักอาการรุนแรง
เป็นห่วงด้วยอ่ะคุณแม่สุวรรณาก็บอกนะครับว่าพอมารู้ภายหลังเนี่ยว่าลูกไปกินสีเมจิกเข้า ก่อนหน้านี้เธอก็ถามครูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ครูก็ปฏิเสธครับ
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยออกมายอมรับแล้วนะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยไปกินปากกาเมจิ สี ที่เขาเขียนไว้บอร์ดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ไปกินเข้าไป เธอมารู้ในภายหลังเนี่ยคุณสุวรรณาบอกโหเสียใจมากเลยแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอีกนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องยังตั้งคำถามถึงเรื่องการเอาใจใส่ดูแลของคุณครูด้วยนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้คุณครูปล่อยให้น้องกินไปได้ยังไงและเลอะปากไปหมดเลยอย่างนี้นะครับบอกว่านี่คือความประมาทเลินเล่อหรือเปล่าที่เอาวางปากกาเมจิเหล่านี้ไว้ใกล้กับมือเด็กทั้งนั้นที่รู้ดีนะครับว่าเป็นเด็กวัยอนุบาลยังไม่มีความสามารถในการตัดสินใจจำเป็นต้องพึ่งพาการดูแลจากคุณครู
อืม ค่ะ
พร้อมกับทวงถามไปยังโรงเรียนแล้วครับถึงความรับผิดชอบและก็มาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
เรื่องของน้องก็ต้องส่งกำลังใจขอให้อาการดีขึ้นนะครับขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็ว
ค่ะ